เออแล้วไงวะ ก็เงินเดือนที่แกให้ฉัน มันไม่เคยพอใช้ไง ฉันทำงานอยู่กับแกมากี่ปีต้องดักดานอยู่กับแกที่เนี่ย
เรื่องค่ารถค่าบ้าน ค่าไฟอะ ไปจ่ายหมดแล้วนะ
เอ้า พี่ นี่พี่กลับมานานแล้วเหรอจ๊ะ
ก็กลับมาแล้วสิ แล้วคุณไปไหนมาล่ะ ผมมีข้าวแล้ว
ฉันเพิ่งเลิกงานนะจ๊ะ ก็ ไปตลาดต่อ แล้วทำความสะอาดเสร็จก็ว่าจะ ไปทำกับข้าวต่ออะพี่
เออไปทำได้แล้ว แล้วอย่าลืมทอดไข่เจียวไว้ด้วยนะ
พี่โด่ง พี่ไปอาบน้ำก่อนดีไหม
เออนะเออนะเดี๋ยวไปอาบอีกนะไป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 
จ้ะ
ไอ้ไข่เนี่ยพี่ชอบกิน ผัดผักพี่ก็ชอบกิน แต่ไอ้น้ำพริกเนี่ย ผมไม่ชอบกินนะซื้อมาทำไมเนี่ย แล้วเป็นน้ำพริกปลาร้าด้วย ซื้อมาทำไม คราวหลังไม่ต้องซื้อมาเลยนะ
ฉันไม่รู้ว่าพี่ไม่ชอบอ่ะ ต่อไปฉันไม่ซื้อแล้วจ้ะ
งั้นพี่ขอน้ำแก้วเนี่ย เรื่องค่ารถค่าบ้าน ค่าไฟอะ ไปจ่ายหมดแล้วนะ
เรียบร้อยแล้วพี่ เออ พี่ ถ้ากินข้าวเสร็จแล้วอ่ะพี่ช่วยเอาขยะที่อยู่หลังบ้านอ่ะไปไว้หน้าบ้านให้ฉันได้ไหมจ๊ะ
ไอ้เรื่องแค่นี้ก็ทำเองดิ อะไรแบบ แค่งานบ้านแค่เนี้ย ทำไมทำเองไม่ได้เหรอ
พี่ พี่ นี่ นี่พี่กินแตงโมจะหมดเลยเหรอทำไมพี่ไม่เหลือให้ฉันบ้างอะ
ก็ไม่รู้เนี่ยนึกว่าไม่กิน
พี่ถึงฉันจะกินไม่กินอะพี่ก็ต้องเหลือให้ฉันบ้างไหมอะ เฮ้ยอะไรของพี่ก็ไม่รู้อะ ฉันไม่อยากอยู่กับพี่แล้ว ฉันจะกลับบ้านสักพักนะพี่แล้วงานบ้านทุกอย่างอะพี่ก็ทำเองก็แล้วกัน
เออไปเลยไปเลยไปเลยงานบ้านแค่นี้ทำเองก็ได้วะ และอีกอย่างนะ ไปนานๆนะ
ได้สิคะพี่โดม เดี๋ยวฉันจะเป็นคนทำกับข้าวให้กินเองค่ะ
อืม ดีเลยที่รัก
งั้นเดี๋ยวฉันไปทำกับข้าวแป๊บนึงนะคะ
จ้ะที่รัก ไง เมียฉันน่ารักไหมล่ะ
ก็น่ารักอยู่อะ
เอ้ยโดงก่อนอื่นนี่นะ ฉันขอนำเสนอ อาหารรองท้อง รับรองแกต้องชอบแน่เดี๋ยวรอสักครู่คุณเพื่อน มาแล้วมาแล้ว นี่ ของว่างรองท้อง แตงโมหวานหวาน
งั้น
ชื่นใจลองดูเพื่อน
งั้นกูไม่เกรงใจนะเว้ย
เอาเลย เดี๋ยวกินเป็นเพื่อนไว้ เฮ้ยโด่ง แล้วแกรู้ไหมว่าว่าแตงโมเนี่ยนะ ตรงกลางเนี่ยเขาบอกว่าหวานอร่อยที่สุดเลย อ่ะ เชิญเพื่อน อืม สุดยอด
ก็ยังชั่วว่ะ
อืม
เอ้า ไหนแกบอกว่า ตรงกลางของแตงโมเนี่ย มันหวานอร่อยไง แล้วทำไมแกไปกินแต่ขอบๆอ่ะ
อ้าวไอ้โด่ง ก็เพราะว่าตรงกลางเนี่ยมันหวานอร่อยไงวะ ฉันเลยต้องเหลือตรงกลางไว้ให้หยกอ่ะ เพราะว่าเวลาที่เขาทำงานบ้านเหนื่อยๆนะเว้ยร้อนๆมาเนี่ย เขาจะได้กินแล้วเขาจะได้หายเหนื่อย เข้าใจไหมวะเพื่อน
ไอ้ไข่เนี่ยพี่ชอบกิน ผัดผักพี่ก็ชอบกิน แต่ไอ้น้ำพริกเนี่ย ผมไม่ชอบกินนะซื้อมาทำไมเนี่ย แล้วเป็นน้ำพริกปลาร้าด้วย ซื้อมาทำไม คราวหลังไม่ต้องซื้อมาเลยนะ
ฉันไม่รู้ว่าพี่ไม่ชอบอ่ะ ต่อไปฉันไม่ซื้อแล้วจ้ะ
งั้นพี่ขอน้ำแก้วหน่อย เรื่องค่ารถค่าบ้าน ค่าไฟน่ะ ไปจ่ายหมดแล้วนะ
เรียบร้อยแล้วพี่ เออ พี่ ถ้ากินข้าวเสร็จแล้วอ่ะพี่ช่วยเอาขยะที่อยู่หลังบ้านอ่ะไปไว้หน้าบ้านให้ฉันได้ไหมจ๊ะ
ไอ้เรื่องแค่นี้ก็ทำเองสิ อะไรแบบ แค่งานบ้านแค่เนี้ย ทำไมทำเองไม่ได้เหรอ
พี่ พี่ นี่ นี่พี่กินแตงโมจะหมดเลยเหรอทำไมพี่ไม่เหลือให้ฉันบ้างอะ
ก็ไม่รู้นี่นึกว่าไม่กิน
พี่ถึงฉันจะกินไม่กินอะพี่ก็ต้องเหลือให้ฉันบ้างไหมอะ เฮ้ยอะไรของพี่ก็ไม่รู้อะ ฉันไม่อยากอยู่กับพี่แล้ว ฉันจะกลับบ้านสักพักนะพี่แล้วงานบ้านทุกอย่างอะพี่ก็ทำเองก็แล้วกัน
เออไปเลยไปเลยไปเลยงานบ้านแค่นี้ทำเองก็ได้วะ และอีกอย่างนะ ไปนานๆนะ
เฮ้ย ไอ้โด่งเพื่อน ฉันจะบอกอะไรแกนะ ชีวิตคู่เนี่ยนะ มันต้องมีความเห็นอกเห็นใจซึ่งกันและกันนะเว้ย เรื่องเล็กๆน้อยๆเนี่ย เราอย่ามองข้าม มันต้องมีความเอาใจใส่ซึ่งกันและกัน นะ ชีวิตคู่เนี่ยมันถึงจะอยู่ได้นาน เหมือนคู่ของฉันกับหยกไง
กับข้าวเสร็จแล้วค่ะ
อาที่รักให้ผมไปช่วยยกไหมครับ
ไม่เป็นไรค่ะ วันนี้เพื่อนคุณมา คุณอยู่คุยกับเพื่อนก็ได้ค่ะ เดี๋ยวฉันทำเอง
จ้า เฮ้ย อาการแปลกๆนะวันนี้แก พี่จะบอกนะว่าแก ทะเลาะกับใหม่มาอีกอะ
แกรู้ได้ไงวะ
ไอ้โดง ฉันเนี่ยเป็นเพื่อนกับแกมาตั้งนานนะเว้ย ทำไมฉันจะไม่รู้นิสัยแก
กับข้าวมาแล้วค่ะ
จ้ะ
จ้ะ
อืม น่ากินทั้งนั้นเลยอ่ะ
น่ากินไหมคะ
อืมหอม น่ากินทุกอย่างเลยที่รัก อาดง
นี่พี่โด่งคะ พี่อย่าคิดว่า เรื่องเล็กๆน้อยๆในความสัมพันธ์ของชีวิตคู่มันไม่สำคัญนะคะ พี่ควรใส่ใจผู้อื่นบ้างอย่านึกถึงแต่ตัวเองนะคะ
งั้นวันเนี้ย ฉันต้องกลับไปตามง้อใหม่แล้วล่ะ ฉันไปก่อนนะ
เออดีเพื่อน เออ
สวัสดีครับคุณเจน
สวัสดีบี้ ขยันแบบนี้ เดี๋ยวสิ้นปีจะขึ้นโบนัสให้นะ
ขอบคุณมากครับคุณเจน ไม่ต้องห่วงนะครับ ตรงนี้ปล่อยเป็นหน้าที่ผมเอง
ดีมาก อ้าวคุณอีฟมาพอดีเลย ผมว่าจะไปอีกสาขาหนึ่งอะ
ค่ะ
ยังไงเดี๋ยวฝากคุณดูออเดอร์ แล้วสรุปรายการวางไว้บนโต๊ะให้ผมด้วยนะ
ได้ค่ะ เดี๋ยวดิฉันดูแลให้บอสไม่ต้องเป็นห่วงนะคะ
คุณมาลื้อค้นอะไรบนโต๊ะผมอะ นี่มันโต๊ะทำงานผมนะ
หาใบสรุปการขายเดือนนี้ค่ะ คุณเจนต้องการด่วน
อยากได้อะไรก็บอกผมมาเดี๋ยวผมเอาไปให้นี่มันโต๊ะทำงานผมนะคุณคุณจะมาลื้อของเองโดยพลการแบบนี้ไม่ได้ ผม เพื่อนของเจนนะ
ค่ะดิฉันทราบค่ะว่าคุณอาร์ตเป็นเพื่อนกับคุณเจน แต่ดิฉันก็เป็นตำแหน่งเลขาของคุณเจน เพราะฉะนั้นแล้วดิฉันก็มี ตำแหน่งที่จะหยิบจับหรือทำหน้าที่แทนคุณเจนก็ได้นะคะ
พูดอย่างเงี้ย ต้องการจะแบ่งอำนาจใส่กันนะ
ดิฉันไม่ได้ต้องการเบ่งค่ะ ดิฉันทราบนะคะว่าคุณเนี่ยเป็นเพื่อนกับบอส แต่คุณอย่าลืมนะคะว่าคุณก็เป็นแค่พนักงานเหมือนกัน
เอานะเดี๋ยว ต้องการไปสรุปการขายใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวผมเอาไปให้ที่ห้องขอตรวจเช็คแป๊บหนึ่ง
ขอไม่เกินบ่ายโมงนะคะ
อาร์ต ฉันว่านายเบาๆเรื่องผู้หญิงหน่อยนะ จะคบใครก็ดูๆหน่อย ฉันเห็นนายใช้จ่ายฟุ่มเฟือยมากเลย
ใช่สิ นายก็พูดได้นี่ ฉันไม่ใช่เจ้าของบริษัทแบบนายนี่ เงินผมไม่ได้มาฟรีๆนะเว้ย ทำงานแลกมา จะซื้อหาความสุขให้ชีวิตเนี่ย นายจะมาวุ่นวายทำไมวะ
ฉันพูดเพราะหวังดีนะ นายอย่าลืมนะ ว่านายยังมีแม่ที่ต้องส่งเสีย นายนึกถึงอนาคตของนาย อายุนายก็ไม่ใช่น้อยๆแล้วนะ
มันจะมากไปแล้วนะเจน เจน ถ้ามึงยังเห็นกูเป็นเพื่อนมึงแล้วก็ อย่ามาพูดจาสั่งสอนอะไรแบบนี้อีก ชีวิตแกก็ชีวิตมันอยู่วะ
ครับโรเล็กโซเดียครับ
ขอบคุณค่ะ พี่อาร์ตค่ะ น้องเบื่อกระเป๋าใบนี้แล้วอ่ะอยากได้ใบใหม่ซื้อให้หน่อยสินะ
กระเป๋าที่เราไปดูกันวันก่อนเหรอแคท แคทขา กระเป๋านั้นใบละแสนนะคะ คือพี่อาร์ตหมุนเงินไม่ทันนะคะตอนนี้ แคทรอพี่อาร์ตหน่อยนะคะ อีกอย่างตอนนี้ที่บริษัทก็มีปัญหาค่ะ
โหพี่อาร์ตอ่ะรออีกแล้วอ่ะไหนพี่อาร์ตบอกว่าพี่อาร์ตอ่ะเป็นหุ้นส่วนกับเพื่อนไงคะ ถ้าพี่ไม่มีเงินก็บอกมาตรงๆค่ะเสียเวลาแคท
แคท แคทจ๋า ที่ผ่านมาเนี่ยผมบอกให้คุณรอพี่ก็หาให้แคทไม่เคยขาดนะคะ ครั้งนี้ก็เช่นกัน
คือจะบอกว่า เป็นผู้บริหารจนๆนะนะคะ แคทไม่ครบค่ะเนาะ มันเสียเวลาชีวิตแคทถ้างั้น บาย
โอเคโอเค โอเคค่ะแคท เอาอย่างนี้ค่ะ พี่อาจจะรีบจัดการให้เลยนะคะ แคทรอพี่หน่อยนะคะ
จริงเหรอคะ
ค่ะ
น่ารักที่สุด
น่ารักเหมือนกัน
อืม
ฮัลโหลค่ะว่าไงคะพี่ยาม ค่ะ อะไรนะคะ เมื่อคืนนี้เหรอคะ แน่ใจใช่ไหมคะ ฮะ ค่ะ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 
นี่นายเงินเดือนไม่พอใช้เหรอ ถึงได้เอาสินค้าในบริษัทของฉันไปขาย
สินค้าอะไร ฉันไม่รู้เรื่อง
ทางเรามีหลักฐานนะคะว่าคุณอาร์ตฉ้อโกงบริษัทและยักยอกสินค้าออกไปขายเกินจำนวนบิลและส่งให้กับทางฝ่ายบัญชี
ยกขึ้นไปเลย เบาๆเบาๆระวังด้วย อันนี้ด้วย
โอ้คุณอาร์ตนี่ขยันจังเลยนะครับ โอ้จะมืดจะค่ำแล้วยังจะเอาของเอาไปส่งให้ลูกค้าอีก
ก็ใช่นะสิ ดูที่ป่านนี้แล้วยังมีออเดอร์เข้าอยู่เลยต้องไปส่งของอีกอะ แทนที่จะได้กลับบ้านกลับช่องกลับต้องเอาของไปส่งให้ลูกค้าตอนนี้สิ
โอ้ขยันจริงครับ
โอเค
ขับรถดีครับ
เออแล้วไงวะ ก็เงินเดือนที่แกให้ฉัน มันไม่เคยพอใช้ไง ฉันทำงานอยู่กับแกมากี่ปีต้องดักดานอยู่กับแกที่เนี่ยมานานเท่าไหร่ เงินเดือนฉันเนี่ย ไม่ได้ครึ่งของแม่เลขาหน้าห้องแกเลย
ก็เพราะว่าฉันเห็นนายเป็นเพื่อนไง ถึงอยากให้นาย เลิกทำนิสัยแบบนี้สักที
เพื่อนเหรอ กล้าเรียกตัวเองว่าเพื่อนเหรอ เพื่อนที่เอาเปรียบอย่างแก มีเพื่อนอย่างแก กูไม่มีก็ได้เว้ยกูลาออก แม่
ไออาร์ต <laughs> ลูกแม่ เอ็งเป็นไงบ้างลูกห้าปีแล้วนะเนี่ยที่ไม่ได้กลับมาหาแม่แม่คิดถึงเองไออาร์ต
โอ้ แม่เอาเงินที่ไหนมาสร้างบ้านหลังใหญ่ขนาดนี้
ก็เงินของอาร์ตนั่นแหละ เจนเพื่อนของอาร์ตน่ะมันส่งเงินเดือนของเองมาให้แม่ใช้ทุกเดือน เขาบอกกับแม่ว่า เขาให้เงินเดือนอาร์ตเยอะกว่าเพื่อนมันก็เลยแบ่งเงินส่วนนั้นมาให้แม่ใช้น่ะลูก
ไอ้เจนมันบอกแม่แบบนั้นเหรอ
จริงๆ เพื่อนคนนี้น่ะเขาดีกับลูกมากๆเลยนะลูกน่ะจะต้องซื่อสัตย์กับเขาให้มากๆนี่เองรู้ไหม มันน่ะมาเยี่ยมแม่ทุกๆเดือนเลยนะ มันบอกกับแม่ว่า อาร์ตน่ะไม่ค่อยมีเวลาว่างทำงานเยอะมากเลยลูก
ดอกไม้ประดับบ้านครับ ต้นไม้ดอกไม้ประดับบ้านถูกๆจากสวนเลยครับ
ฮัลโหลครับ เนี่ยผมมาถึงหน้าสำนักงานแล้ว ครับผม เนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยว
ต้นไม้ไหมครับพี่
อาร์ตใช่อาร์ตไหมเนี่ย
ไอ้เจน
เฮ้ยนายมาขายต้นไม้อะไรตรงเนี้ย ขายมานานยัง
ก็ตั้งแต่จบป หก แล้ววะ
เฮ้ยไปทำงานกับเราดีกว่า
กูขอโทษ